ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานศาลยุติธรรม ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการตำรวจศาล วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส และวุฒิปริญญาตรี หลายสาขาวิชาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด อัตรา ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งเจ้าพนักงานตำรวจศาลปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน แปดสิบเก้า อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง หนึ่ง เพศชายหรือหญิง อายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชานิติศาสตร์ หรือข้อ สอง สาขาวิชารัฐศาสตร์ และสาขาวิชาบริหารรัฐกิจ ทั้งสองสาขานี้จะต้องสำเร็จวิชากฎหมายไทยอย่างน้อยสองวิชา คือ ประมวลกฎหมายอาญาครบทุกลักษณะ และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครบทุกลักษณะ หรือข้อ สาม รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เคยผ่านงานการรักษาความปลอดภัย หรือการปราบปราม การสืบสวน สอบสวน หรืองานตรวจสอบประวัติพฤติการบุคคล ที่ควบคุมโดยหน่วยงานของรัฐ หรืองานบริหารระบบการรักษาความปลอดภัย หรืองานธุรการของศาลยุติธรรม ไม่น้อยกว่า สอง ปี นับถึงวันปิดรับสมัคร ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งเจ้าพนักงานตำรวจศาลปฏิบัติงาน เงินเดือนวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตร เริ่มต้นที่ เก้าพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาท เงินเดือนวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปี เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง เพศชายหรือหญิง อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในทุกสาขาวิชา หรือวุฒิการศึกษาระดับอนุปริญญา ทุกสาขาวิชา หลักสูตรไม่น้อยกว่า สาม ปีต่อจากม.ปลาย หรือเทียบเท่า หรือประกาศนียบัตรจากโรงเรียนนายสิบตำรวจ โรงเรียนนายสิบทหารบก โรงเรียนจ่าอากาศ โรงเรียนชุมพลทหาร หรือเทียบเท่า หลักสูตร หนึ่ง ปีขึ้นไป ต่อจากวุฒิม.ปลาย หรือไม่น้อยกว่า สาม ปี ต่อจากวุฒิม.ต้น หรือเทียบเท่า สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ย ยี่สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานเจ้าหน้าที่ส่วนสรรหาและคัดเลือก เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด ค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ